ธรรมะสวัสดีค่ะ พบกับคุณครูยาวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูยาวจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัด วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ก่อนอื่น เรามาทำท่าทางประกอบคำคล้องจองกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ ปูน้อยไต่ขึ้นภูผา พบต้นไม้ใหญ่ แกว่งไปแกว่งมา ปูน้อยยิ้มล่าปรบมือสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ one two three four five six seven eight nine ten 一二三四五六七八九十 เดี๋ยวเด็กๆมาทำพร้อมๆกันอีกรอบนึงนะคะ ปูน้อยไต่ขึ้นภูผา พบต้นไม้ใหญ่ แกว่งไปแกว่งมา ปูน้อยยิ้มล่าปรบมือสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ one two three four five six seven eight nine ten 一二三四五六七八九十 เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำทันไหมคะ เด็กๆต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะ และเด็กๆก็จะนับเลขได้ทั้ง เลขอาราบิก หนึ่งถึงสิบ one ถึง ten แล้วก็ภาษาจีนด้วยค่ะ 一二三四五六七八九十 เห็นไหมคะ ค่ะ เด็กๆคะ ต่อไปเด็กๆเตรียมสมุด แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ดินสอ ยางลบ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เปิดหน้า สิบแปด นะคะ นักเรียนดูที่ตัวอย่างนะคะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง คุณพ่อพาไปเที่ยวสวนสัตว์ เขาก็โยงเลขหนึ่งไปที่ภาพสวนสัตว์นะคะ ต่อไป วันนี้วันที่เจ็ด นักเรียนฟังดีๆนะคะ คุณแม่พาไปซื้อผลไม้ที่ตลาด นักเรียนคิดว่าภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สามคะ ค่ะ ตรงกับภาพที่สองนะคะ นักเรียนก็โยงเลขเจ็ดมาที่ภาพที่สองค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่สิบเก้านะคะ เมื่อวานนี้ วันที่หก คุณพ่อไปเตะฟุตบอล คุณพ่อพาไปเตะฟุตบอล ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สามคะ ค่ะ ภาพที่หนึ่งค่ะ เด็กๆก็โยงมาที่ภาพที่หนึ่งนะคะ คุณพ่อพาไปเตะฟุตบอลค่ะ ต่อไป พรุ่งนี้วันที่แปด ผมต้องไปโรงเรียน ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สามคะ เด็กๆ ค่ะ วันที่แปด เด็กๆต้องไปโรงเรียนค่ะ ตรงกับภาพที่สามนะคะ ต่อไปหน้ายี่สิบ นะคะ เป็นการบวกเลขค่ะ นักเรียนดูดาวนะคะ วงกลมแรกนี่ที่ครูเยาทำวงกลมนี้ มีดาวทั้งหมดกี่ดวงคะ เด็กๆนับพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เขาจึงแทนด้วยเลขเจ็ดค่ะ ต่อไป ในภาพวงกลมที่สองนะคะ มีดาวกี่ดวงคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เขาแทนด้วยเลขสามนะคะ ดังนั้น เจ็ดบวกสาม จะมีทั้งหมดกี่ดวงคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆเอาเลขสิบไปใส่ไว้ในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ สิบมีหนึ่งนำ ศูนย์ค่ะ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วงกลมแรกมีดาวทั้งหมดห้าดวงนะคะ แทนด้วยเลขห้าค่ะ ต่อไปวงกลมที่สองครูยาวจะวงไว้นะคะ มีดาวทั้งหมดกี่ดวงคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แทนด้วยเลขแปดค่ะ ดังนั้นห้าบวกแปดรวมกันทั้งหมดมีเท่าไหร่คะ นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ดังนั้นเด็กๆเอาเลขสิบสามมาใส่ไว้หน้า ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ สิบสามมีหนึ่งนำสามค่ะ อ่า ต่อไปวงกลมแรกมีดาวทั้งหมดกี่ดวงคะ เด็กๆนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แทนด้วยเลขเก้านะคะ ต่อไปวงกลมที่สอง มีดาวกี่ดวงคะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกดวงแทนด้วยเลขหกค่ะ ดังนั้น จะมีดาวทั้งหมดรวมกันกี่ดวงคะ เด็กๆนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เด็กๆเอาเลขสิบห้าไปใส่ไว้ในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ สิบห้ามีหนึ่งนำ ห้าค่ะ ต่อไปหน้ายี่สิบเอ็ดทำเหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆดู มีดาววงแรกเท่าไหร่คะ ค่ะ มีหกค่ะ วงที่สองมีเท่าไหร่คะ สิบเอ็ดค่ะ เด็กๆมานับรวมพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เด็กเอาเลขสิบเจ็ด เติมลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ สิบเจ็ด มีหนึ่งน้ำ เจ็ดค่ะ ต่อไป เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆนับอันแรกเรามีสิบสองค่ะ กลุ่มที่สองมีห้าค่ะ เด็กๆลองนับรวมกันสิคะ มีทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เลขสิบเจ็ดค่ะ เด็กๆเอาเลขสิบเจ็ดไปใส่ไว้ในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไป ภาพต่อไปนะคะ แรกชุดแรกมีแปด ชุดที่สองมีสิบ เด็กๆลองมานับรวมกันสิคะ ว่าได้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้สิบแปดค่ะ เด็กๆเอาสิบแปดใส่ไว้ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปนะคะ หน้ายี่สิบสองกับหน้ายี่สิบสามทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูยาวจะทำตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่งนะคะ ที่เหลือเด็กๆทำเองนะคะ อ่ะ ชุดแรก มีดวงใจทั้งหมดกี่ดวงคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เด็กๆใส่เลขเก้าให้อยู่ในช่องแรกนะคะ สี่เหลี่ยมช่องแรกเลยค่ะ ต่อไปชุดที่สองมีหัวใจทั้งหมดกี่ดวงคะ เด็กๆนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เด็กๆก็เอาเลขแปดมาใส่ไว้ในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกันนะคะ แล้วเด็กๆนับรวมกันทั้งหมด มีหัวใจกี่ดวงคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เด็กๆเขียนเลขสิบเจ็ดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมข้างหลังเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเด็กๆทำต่อเลยนะคะ หน้า ยี่สิบสอง และหน้า ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้ก่อนจากกันนะคะครูเยาฝากการบ้านไว้ สามหน้านะคะ หน้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ค่ะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ